เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ เราจะมาทำโดพิซซ่าที่ออกสีชมพูสีแดงกัน สีที่เห็นเป็นสีธรรมชาตินะคะ จากหัวบีทรูท เราล้างทั้งเปลือกเลยนะคะ แล้วก็เอามาต้ม ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าน้ำลดเราก็เติมน้ำเพิ่มเพื่อให้คลุมตัวหัวบีทรูทนะคะ จะใช้เวลาต้มนานสักนิดนึงเกือบชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็มาเช็คว่าใช้ได้แล้วหรือยัง โดยเอาส้อมจิ้มลงไป ถ้านิ่มแบบนี้แปลว่าโอเคใช้ได้พอเลยค่ะ เราตักใส่น้ำเย็นที่เราเตรียมไว้นะคะ แช่ให้คลายร้อนก่อน และเดี๋ยวเรามาลอกเปลือกโดยใช้มือลอกง่ายๆแบบนี้เลย เอามีดตัดส่วนหัวส่วนท้ายออกนะคะ ลอกให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเตรียมหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ หั่นไปเรื่อยๆนะคะ เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปใส่เครื่องปั่นนะคะ เพื่อแยกน้ำกับเนื้อออก ใส่เครื่องปั่นเติมน้ำลงไป เปิดปั่นได้เลยค่ะ ปั่นให้เนียนละเอียดนะคะ เรียบร้อยเราจะได้ส่วนน้ำกับส่วนเนื้อ เดี๋ยวเราจะมากรองแยกสองส่วนนี้ออกจากกัน เราจะได้น้ำส่วนหนึ่งเนื้อส่วนหนึ่งนะคะ คนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้น้ำหยดลงมาจนเหลือแค่ตัวกากแล้วก็เนื้อ เราจะได้น้ำแบบนี้ค่ะ แบ่งน้ำออกเป็น2ส่วน ส่วนที่1 ส่วนที่2 และก็แบ่งเนื้อออกไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ส่วนเนื้อด้วย เรามาตวงแป้งกันนะคะ วันนี้เราจะทำแบบ pre-ferment เราเตรียมบีก้าไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่แป้งลงไป เสร็จแล้วตามด้วยน้ำส่วนที่1ค่ะ น้ำส่วนที่1นะคะ เราใส่ไปเลยทั้งหมดนะคะ แต่ส่วนที่2เราพักไว้ก่อนรอก่อน เปิดผสมค่ะ ให้แป้งเข้ากันกับตัวบีก้า แล้วก็ตัวน้ำที่ใส่ ตอนนี้สีนะคะ เริ่มกระจายไปทั่วแป้งละ เปิดผสมไปเรื่อยๆ สังเกตแป้งนะคะ พอกลูเตนเริ่มแข็งแรงฟอร์มตัวนะคะ เป็นรูปฟักทองแบบนี้ เราเริ่มใส่น้ำส่วนที่2ค่ะ น้ำส่วนที่2เราจะค่อยๆใส่จะไม่ใส่ทีเดียวนะคะ สังเกตตัวแป้งเป็นหลัก ค่อยๆทยอยใส่แบบนี้ ผสมไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็ยังมีเกลือ ใส่เกลือเป็นสายฝนแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆใส่ลงไป ตามด้วยน้ำมันมะกอก การใส่น้ำมันมะกอกนะคะ จะใส่แบบน้ำ มันเป็นของเหลว จะค่อยๆใส่ สังเกตที่โดที่แป้งเป็นหลักนะคะ ดูให้กลูเตนฟอร์มตัว เป็นคล้ายๆลูกฟักทองแบบนี้ เช็คอุณหภูมิเป็นระยะระยะค่ะ ใส่เนื้อส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ใส่แล้วก็ผสมสีของตัวโดเราก็จะเข้มขึ้นนะคะ ตัวโดของเราเนี่ยอุณหภูมิที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยโดยประมาณ 26-27 องศาเซลเซียส มาเช็คความแข็งแรงกันแบบนี้ แต่เรายังไม่เอาโดออกนะคะ ปิดผ้าพักไว้ประมาณ 10 นาที ผ่านไป 10 นาทีเปิดปั่นเร็วๆค่ะ เพื่อให้ตัวโดเนี่ยมารวมกันเป็นก้อนนะคะ และคราวนี้เราจะเอาโดออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราเอาโดออกมาค่ะ เราจะมายกฟาดพับแบบเร็วๆนะคะ ยังไม่ต้องการให้โดเรียบเนียนมากมาย ให้มันรวมกันเป็นก้อน แล้วเราก็ปิดไว้พักไว้ประมาณ 10-15 นาทีที่อุณหภูมิห้อง เมื่อผ่านไปแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มนวดครั้งที่2 ครั้งนี้ค่ะ โดมันจะเรียบเนียนมากขึ้น หลังจากที่โดได้พักแล้วเนี่ย มันจะเรียบแล้วก็เนียนมากขึ้นอยู่แล้วนะคะ เราแค่มานวดคลึงปิดให้มันเรียบแล้วก็แน่น แบบนี้เราก็ปิดไว้แล้วก็พักที่อุณหภูมิห้องประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ผ่านไป1ชั่วโมงนะคะ เราจะได้โดสีสวยหวานแบบนี้เลย โดโตขึ้นละ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแบ่งนะคะ ตัวโดเนี่ยเป็นก้อนเล็กๆนะคะ ตัวนี้เราจะใช้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 270 กรัม โดยประมาณเราจะทำพิซซ่านะคะ นาโปเลตาน่าโมเดิร์นกัน น้ำหนักโดจะค่อนข้างเยอะสักนิดหนึ่ง เอกลักษณ์ของเขาคือขอบใหญ่ๆ เหมือนเรือยางนะคะ เราตัดโดแบ่งแบบนี้ ตอนนี้เรามายกฟาดพับโดเล็กค่ะ ผลลัพธ์ที่ต้องการคือให้โดเรียบแล้วก็แน่นนะคะ เราก็ยกฟาดพับไปแล้วเราก็ต้านกับโต๊ะเพื่อให้โดของเราเนี่ยแน่น ทำเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เทคนิคยกฟาดพับไปเรื่อยๆนะคลึงไปนะคะ มีฟองอากาศก็จิกออกได้ให้มันขาด หรือเราจะใช้เทคนิคนะคะ ใช้2นิ้วดันแบบเร็วๆ ทำเทคนิคไหนก็ได้ที่เราถนัด แต่ว่าให้ไปคำนึงถึงผลลัพธ์เป็นหลักก็คือให้โดเรียบแล้วก็แน่นนะคะ ใช้เทคนิคแบบนี้เนี่ยแป้งที่นิ้วโป้งไม่ต้องเยอะมาก แต่เทคนิคคือทำให้ไว ตัวแป้งก็จะไม่ติดมือนะคะ คลึงค่ะ แล้วก็ต้านอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้โดแน่น ตัวนี้เราก็จะได้โดที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะเป็นเทคนิคแบบคลึงบนโต๊ะเลย แบบนี้ก็ได้นะคะ ผลลัพธ์คือเรียบและแน่นเหมือนกัน คำนึงผลลัพธ์เป็นหลัก แต่ว่าเราถนัดเทคนิคไหนได้หมด วางโดสลับกันนะคะ เดี๋ยวเราจะวางเนี่ยเป็นสีแดงกับสีขาวสลับกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็วางไว้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็เติมสีขาวลงไปแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้โด เมื่อโตเนี่ยมันก็จะเต็มกล่องสีสลับกัน แล้วเดี๋ยวเรามาอบพิซซ่ากันในคลิปต่อไปค่ะ